รีวิวเครื่องเล่น ซี ดี เอ็ม พี สาม นะครับ แบบตั้งโต๊ะนะครับ ตัวนี้รองรับ เอ็ม พี สาม นะครับ ซี ดี อาร์ ดับเบิลยู เอ็ม พี สาม สินค้ายกกล่องนะครับ สินค้าใหม่นะครับ สภาพก็ไม่ใหม่เท่าไหร่นะ เป็นสินค้ามือสองเลยแต่มันมีกล่องให้นะครับ มีสายไฟให้ในกล่องเลยนะครับ สภาพกล่องใหม่นะฮะ รองรับ ซี ดี อาร์ อาร์ ดับเบิลยู เอ็ม พี สาม ดับเบิลยู เอ็ม เอ นะครับ นะครับ พร้อมกล่องเลย กล่องสภาพใหม่เอี่ยมเลยนะครับ เครื่องก็สภาพดีฮะ สภาพใหม่นะ นะครับ มีรอยบ้างนิดหน่อย มีมีคราบ คงไม่ขาวจั๊วะเท่าไหร่นะเป็นสินค้ามือสองพร้อมกับซองตัวนี้มาด้วยนะครับ ในกล่องจะมีซองหุ้มแล้วก็กล่องแล้วก็มีสายไฟแถมมานะฮะ ตามนี้เลยนะครับ ตั้ง sleep ได้ เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม เอฟ เอ็ม ถึงคลื่นหนึ่งร้อยแปดบ้านเรานะครับ รับได้ทุกคลื่น มีหูฟัง มี line in นะครับ ด้านข้างนะครับ ตรงนี้ไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์บ้านเรานะครับ มีช่องใส่ถ่านนะครับ ตรงนี้รังถ่านสะอาดเอี่ยมนะครับ ไม่ได้ลองให้นะครับ ถ่าน สอง เอ หก ก้อนนะฮะ ถ่านไม่พอเลข serial ยังอยู่นะครับ เครื่องสภาพใหม่เลยนะฮะ จะมีรอยเปื้อนมือบ้างนะฮะ ต้องเอาไปเอาครีมอะไรไปเช็ดนิดหน่อยนะ แต่เครื่องก็สภาพใหม่เอี่ยมเลยนะครับ เริ่มต้นเสียบปลั๊กนะครับ เปิด power นะฮะ เดี๋ยวจะลองเล่น ซี ดี นะครับ เดี๋ยวจะลองแผ่น เอ็ม พี สาม นะครับ ตัวนี้รองรับ เอ็ม พี สาม ตั้ง sleep นะครับ รองรับ ซี ดี อาร์ ดับเบิลยู เอ็ม พี สาม ดับเบิลยู เอ็ม เอ นะครับ เนี่ยฮะ ตามนี้เลยนะครับ เนี่ยฮะ รองรับ เอ็ม พี สาม พันกว่าเพลงนะครับ แผ่นนี้นะฮะ จะเปิดเต็มเพลงไม่ได้นะ ติดลิขสิทธิ์นะ ฝั่งนี้เป็น volume นะ ฝั่งนี้จะ next reverse ปกตินะครับ อันนี้จะเป็น tuner วิทยุ mem คลื่น mem คลื่นได้ถึงห้า channel นะครับ พวกนี้จะเป็นคลื่นวิทยุเนี่ย ถ้ากดมาจะตัดมาวิทยุเลยนะครับ เดี๋ยวมา play ซี ดี ตัวนี้จะไม่มีปุ่มฟังก์ชัน ซี ดี นะ ซี ดี จะกด play แล้วจะเล่นเลยนะครับ จะมี เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะ ตั้ง sleep อันนี้จะเป็น line in นะฮะ อ๋อนี่ sleep อันนี้ line in นะครับ ฝั่งนี้เป็นปุ่มอะไรไม่รู้ยังไม่ได้ลองนะ อันนี้ power ปกติ อันนี้ mem คลื่นวิทยุห้าคลื่น play stop open ปกตินะครับ ผมจะเปิดได้ไม่เต็มเพลงนะนะครับ ฝั่งนี้จะเป็นหูฟัง หูฟังเป็นระบบสเตอริโอหมดนะ ลำโพงเป็นระบบสเตอริโอนะครับ ตั้งโชว์ ตั้งโต๊ะได้สบายเลยตัวนี้ อันนี้เป็น line in นะครับ เดี๋ยวทดสอบไปดูขั้นตอนต่อไปนะ ระบบ line in นะครับ อ่า เดี๋ยวทดสอบระบบ ซี ดี Audio ธรรมดานะครับ นี่เป็นแผ่น ซี ดี ธรรมดา ทดสอบให้ดูนะฮะ ว่ารองรับ พี สาม รองรับ ซี ดี Audio นะครับ Audio Disc อ่านแผ่นเร็วนะครับตัวนี้นะครับ หัวอ่านสภาพใหม่ อ่านปกติแผ่นลายมากนะฮะตัวนี้อ่านปกติเลยนะครับ อ่าต่อไปนะครับระบบวิทยุนะฮะกดตรงนี้นะครับ เอฟ เอ็ม นะครับ เอฟ เอ็ม หาตรงนี้นะหาคลื่นนะครับเนี่ยคือคลื่นหนึ่งร้อยแปดบ้านเรานะครับ auto detect คลื่นนะถ้าเจอคลื่นจะ detect เอง
ว่าไอ้ตัวนั้นมันอาจจะเป็น
เนี่ยฮะ แล้วก็ mem ได้นะกดค้าง
ตำแหน่งผู้จัดการทีมเฉพาะชุดไหม
นะ mem ละช่องห้านะ
แต่ตอน
นะครับ
หรือเปล่า
อันนี้ที่ผม mem ไว้แล้วนอกก่อนหน้านี้นะฮะ
บอกว่า
ราคาน้ำมัน
เดี๋ยว เอ เอ็ม นะทดสอบ เอ เอ็ม ให้นะครับ เอ เอ็ม จะเริ่มขึ้นสั้นนะบ้านเรานะประมาณนี้เอ
มะนาวแพง
เอ็ม ได้นะครับ
เขาก็จะเอาออก
อันนี้เป็น sleep
แต่
เนี่ยฮะปุ่มนี้ sleep นะครับ
หนังสือไปไหนแล้วค่ะแล้วก็เขาแปลว่าน้องเรียน
ตั้งปิดเครื่องได้นะครับ อันนี้ line in นะ sleep ก็คือตามรูปนี้เลย line in เลยต่อจากเครื่องนี้ใส่เอ็กลูกค้าสามารถต่อโทรศัพท์ หรืออุปกรณ์บลูทูธนะเพื่อเข้าเครื่องนี้ได้เลยนะครับ นี่ผมเปิดจากเครื่องนี้นะ นี่เปิดจากเครื่องนี้นะครับ อ่าประมาณนี้นะครับ นี่เรากลับไประบบ ซี ดี นะครับ โอเคนะครับขอจบการรีวิวคร่าวๆแค่นี้ครับขอบคุณครับ